กลับเข้าสู่รายการแฟนจ๋านะฮะ และตอนนี้ครับเราอยู่กับ
ค่ะ
The Star โอ้สวัสดีด้วยฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีด้วย
สวัสดีครับ
ะ
โอ้วันนี้เป็นเกียรติกับพวกเรามากๆนะฮะ
ถูกต้อง
ก่อนอื่น
โดยเฉพาะน้องลี่
เอ้ย
อ่าใช่
เอ้ย
ครับผม
ไม่ทราบว่าเออ
เริ่มแล้วอ่ะ
อะไรฮะ
แต่งหน้ารายการนี้ทำไมปัดหน้าแดงจังเลย
โอ้ พี่ปัดไม่เห็นแดงเลยอ่ะ
อันนั้น เขาเขิน
เขินใครเหรอครับ
เขินเขิน
ทำงานมาปีหนึ่งรอวันนี้วันเดียวเลย
อ๋อ
ทำไมเหรอครับ
ฮะ
เดี๋ยวเราลุกทำไม
ดีใจ
กระโปรงกระโปรงกระโปรง
ดีใจที่ได้เจอพี่ๆทั้งสี่คน
ใช่
จริงเหรอครับ
ค่ะอืมใช่
ใช่เหรอแค่
พี่แก้มพี่แก้ม
สี่เอ้ยเอ้ย
อ่ะก่อนอื่นเลยครับให้พี่ๆเดอะสตาร์เนี่ยนะฮะทักทายแฟนๆรายการกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนทั้งประเทศก่อน คนดูรายการนี้เยอะมากเลย
ใช่จริงๆ เพราะ
โอ้
ใช่
ที่บ้านเราก็ดู
คนดูแบบขนาดนี้เลยครับ
เยอะมากเปิดผ่านแล้วก็เปลี่ยนไปเลย
ไม่
แต่วันนี้
เออ
คุณพูดเองนะคุณเล่นเองนะ
ไม่ไม่ไม่แต่วันนี้เจอพวกเราแล้วปุ๊บเนี่ยดูเลยหน้าจอเลย แนะนำตัวก่อน เริ่มที่พี่แก้มการหัวเราะเยอะมากเลย
ครับผม
ไม่พี่สิเรารุ่นเดียวกัน
อ่ะเริ่มจากเราเลยแก้ม
ให้เออดีมาก
อ่า
สวัสดีค่ะ แก้มวิชญานีค่ะ The Star ปีสี่ค่ะ โอ้ย
ไกลจังเลยอ่ะ
วันนี้เป็นเรื่องโชคดีมากที่เรานั่งสัมภาษณ์กันนะฮะเพราะว่าถ้ายืนเนี่ยเราจะได้คุยกับหัวไหล่แก้มนะฮะตัวสูงมากเลย
ค่ะ
พี่เล่นเองนะครับผม
ครับ สองมุกแล้วพี่แป๊ก
ครับผมนะครับ
ครับผมเชิญกันครับ
สวัสดีครับผม GunNapat นะครับผมน้องลี่ครับผม
ค่ะ น้อง อ่าคุณผู้ชมอาจจะงงนะคะว่าเฮ้ยทำไมต้องแบบไปแซวน้องจริง ๆ น้องเขาปรับปลื้มกัน
อืม ใช
ครับ น่ารักมากนะเขาแบบ
่
ใช่น่ารัก
เมื่อกี้แบบถ่ายรูปเขาก็ไม่ถ่ายกับเรา
พี่บอกแล้วลี่ วันนี้โดนทั้งรายการ พี่พูดแค่นี้แหละ
โดนแล้วอ่ะลี่โดนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวผมเป็นพิธีกรให้ก่อนแล้วกัน
ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะพี่ตั้มต่อเลยค่ะแนะนำตัว
ครับผม สวัสดีครับผมตั้มวราวุธครับผม
อืม
เดอะสตาร์ปีอะไรคะ
เดอะสตาร์ปีเก้าครับ
ครับ
ครับ
เออ
สวัสดีครับ โดมจารุวัฒน์ครับเดอะสตาร์ปีแปดครับ
โว้
เย้
อย่างเท่เลย
ใช่นะฮะวันนี้เรียกว่าเราได้แชมป์เดอะสตาร์สี่ท่านนะฮะมาอยู่ในรายการเรา
ค่ะ ใช่แล้ว
ค่ะ
ย้อนเวลากลับไป
ครับ
วันที่เราเดินเข้ามาสมัครเดอะสตาร์ฮะ
ครับ
ที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม เลย
อืม
ตอนนั้นแรงบันดาลใจคืออะไรฮะเริ่มจากพี่แก้มก็ได้เริ่มจากแก้มก็ได้
เออ
เออ
ไม่เราแรงบันดาลใจหลัก ๆ เราก็ จริง ๆ แล้วเราติดตามตั้งแต่ปีหนึ่งเพราะว่าพี่สนเหมือนเป็นไอดอลของเรา
ค่ะ
ครับ
มาก ๆ เลยอะค่ะ ตอนนั้นแล้วเป็นคนใต้ด้วยพี่
อืม
และใน
สน
ค่ะ
วันนี
ค่ะ
้
เอ
เธอนั้นจงหยัดยืนครับผมครับ
อ
เอ้าเป็นเพื่อนกันปะเนี่ย
พี่เล่นนะ อันนี้อันนี้เราเล่นเองนะกัน
โอเคอุ่นดีดีทำดี ไม่แล้วเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะลองมาดู เพราะว่า มันเป็นอีกเวทีนึงที่เราค่อนข้างจะเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพ แล้วก็
ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของเสียงร้อง แล้วเราก็เลยไปประกวดแล้วอยากเจอพี่โจพี่มาพี่เพชรด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยไปที่ภูเก็ตค่ะ เพราะเขาไปสมัครรับสมัครที่บ้านพอดีตอนนั้นปีสี่
อ๋อ
อ
ค่ะ
ครับครับ
ืม
โอ้
ไม่มาโหอะไรขนาด
โอ้
ไม่ไม่ซึ่งก็คือจังหวัดจังหวัดจังหวัดภาคใต้เจอแก้มพอดีเลย
ใครบวชครับเนี่ย
จังหวัดภาคใต้อะไรเหรอภาคใต้เฉยๆ
อืม ภาคใต้
จังหวัดภาคใต้ที่ไหนครับคุณเรียนที่ไหน
จังหวัดภูเก็ต
นี่นะ
มาครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่น่าโหอีสาน
เฮ้ย
เขาลุมเราแล้ว
ดีที่ผมพูดเลย
เฮ้ย
รีบช่วยพี่ด้วย
พี่อุ่นโดนลุมเนี่ยเอาเดี๋ยวนี้ก็
จังหวัดภูเก็ต
จังหวัดภูเก็ต
โดน
อยู่ภาคใต้ภูเก็ตนี่สอนเขาเลยนะครับเขาไม่
อยู่ภาคใต้อ่า เออ
ได้ค่ะ
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานทำไมอ่ะ
เนี่ย
แค่พูดว่าสอนเขาหน่อยยิ้มหวานทำไมไม่เอา
ตอน ตอนนี้พิธีกรคู่ผมไปไม่เป็นแล้ว
น้องไปไม่ถูกแล้วค่ะตอนนี้
อ่ะอ่ะสลับที่เลยอ่ะอ่ะ
พี่พี่แก้มอีกอ้าย
เฮ้ย
พังพัง
อ้าย
มีคนพัง
อ่ะ
เอองั้นพี่งั้นพี่อุ่นจัดเลยค่ะ
อ้าวลี่ลี่สัมภาษณ์พี่กันต่อเลย
ค่ะ
อ่ะ
พี่การคะ
มองตาเวลาสัมภาษณ์
ตั้งมือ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 
เวลาสัมภาษณ์มองตาด้วย
สนุกจัง
ถามพี่การนี่ว่าเวทีนี้เปลี่ยนชีวิตพี่การยังไงบ้าง
ยังไม่มองนะไม่มอง เวทีนี้เปลี่ยนชีวิตยังไงบ้าง
ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตยังไงบ้างก็เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับตั้งแต่แบบเมื่อก่อนคือเราเป็นวัยรุ่นธรรมดาเลย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนประกวดเดอะสตาร์ก็จะแบบใช้ชีวิตนักศึกษาธรรมดา
อืม
อยู่กับเพื่อนๆเตะบอลหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเป็นเดอะสตาร์ปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
มันมันมีงานเข้ามามากขึ้นมีคนรักเรามากขึ้นมีคนให้ความสนใจเรามากขึ้นก็จะแบบว่าการการทำการดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปนะครับก็ต้องแบบว่าเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ๆด้วยในเรื่องของการปฏิบัติตัวแล้วก็
อืม ค่ะ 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 อืม
ชื่นคือเราเราได้ทำในสิ่งที่เรารักก็คือการร้องเพลงแล้วก็ได้ทำให้แฟนๆมีความสุขกับผลงานต่างๆนะครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้นคะ
เหมือนเขาอยู่ในโลกของเขาอะ
คือเหมือนเราไม่มีตัวตนแบบเมื่อกี้
เออเราแบบไม่เกี่ยวนะวันเนี้ย
เออ ใช่
ไม่คือเราพยายามพูดให้คนดูเขาเข้าใจ
ใช
แต่ว่าไม่ได้มอง
่
น้องๆเขาแบบ
กล้องไงเธอมองน้องตลอด
ลักษณะเมื่อกี้นะฮะสัมภาษณ์เหมือนดูหนังรักโรแมนติกอยู่เรื่องหนึ่ง
โอ้ดูแบบฟุ้งฟิ้งเกาหลีอะไรอย่างงี้
ใช่
ทุก
เออ
ไม่รู้
คนคะอย่าแกล้งลี่สิคะ
อ๋อ
เออ
อ่ะเล่น
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
สักหนึ่งเพลงให้น้องได้ยินนิดนึง
ใครเปิดโทรศัพท์
เธอเข้ามากระชากหัวใจ ได้ที่เราได้พบ อยากจะสานสัมพันธ์เธอไปให้ยาวนาน
สัมพันธ์ขอไลน์เลยขอไลน์
เอ้ยน้ำตาจะไหลแล้วตอนนี้
ไม่
จดไลน์เข้ามาตรงเครื่องนี้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราไงตา
เดี๋ยว อันนั้นเครื่องแก
แหม
แป๊บนึงนะ
ไอ้นี่นี่ตายอินเจตนามากเลย
นี่นี่นี่พี่ว่านะเดือนนี้ทั้งเดือนอ่ะไม่ต้องรับเงินเดือนหรอกแค่นี้ฟินแล้วล่ะ
ค่ะ ตอนนี้รู้สึกร้อนมากเลยค่ะ
เออ
ครับ
อ่ะกลับเข้าเรื่องก่อนนะครับ
ได้เลยพี่อุ่น
โดมบ้างดีกว่า
เออ
ครับ
ตอนที่เราเข้ามาสมัครนะเดอะสตาร์นะฮะเจอคณะกรรมการเจอคู่แข่งมากมายเลยกดดันไหมรู้สึกยังไงบ้าง
ตรงนั้นคือตื่นเต้นมากกว่าครับตื่นเต้นแบบว่า
อืม
ข้างๆรอบๆตัวเรามีแต่คนวอร์มเสียง <laughs> วอร์มเสียงแบบตลอดเวลา
อันนี้คือวอร์มเสียงนะฮะ
ผมผม
เออที่แบบว่า
หนาวไม่หนาวเลยนะ
วอร์มเสียงขึ้นลงขึ้นลงจนแบบว่าบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาเตรียมตัวมาเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเออมันตื่นเต้นอ่ะมันเห็นบรรยากาศที่เราไม่ได้เจอเลยคือ
ครับ
อืม
ค่ะ
ปกติในชีวิตเราคงไม่เจอใครมานั่งวอร์มเสียงข้างๆอยู่แล้วเดิน
ครับ
อืม
ตลาดอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นบรรยากาศที่มันเต็มไปด้วยความฝันทุกคนมีความฝันเดียวกันแล้วก็มุ่งมั่นทำในสิ่งเดียวกัน
ค่ะ
อืมโอ้มีรูปมาด้วย
มันก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมัน มันยิ่งใหญ่มาก
โอ้
เป็นบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่มากทั้งนอกห้องออดิชั่นแล้วก็ในห้องออดิชั่น
ครับ
ใช่ครับ ซึ่งใน
เคยดูไหมเนี่ย
อันนี้คือภาพบรรยากาศตอนที่เรา
ในจอนั้นก็จะเป็นจอ
ดู
ประกวด
ที่ดู
เชียร์
ค่ะ
ตลอดเลย
แล้วรู้จักพวกเราไหมเรามีอีกชื่อหนึ่งนะ พวกเราสี่คนอะ
ชื่ออะไรฮะ
สี่โพธิ์ดำไม่เคยดูใช่ปะ
เค
โอ้ยดูตลอดแหละเออสี่โพธิ์ดำรายการนี้ดัง
ย นี่นี่ชอบดูมาก
ดี อะไรนะ
รายการนี้ดัง ดัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ดัง
อะไรนะ
อ่ะพี่สลับฝั่ง
พี่ครับพี่
เมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ดวงดวงตาของกันอาฆาตผมมากให้ตายเถอะ
พี่โอน
พี่เคลียร์ให้พี่หน่อยได้ป่ะครับได้นะครับ
ได้ค่ะพี่กัน
ครับ
แหม
ครับผมส่วน
โทษนะ
แหม
ส่วนผมนั้นตอนประกวดตอนผมประกวดผมก็รู้สึกโอเค
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่กำลังจะยิงคำถามพอดีเลยตั้ม
เขายังไม่ถามเขายังไม่ถาม
ไม่ผมผมต้องรอไหม
กำลังจะถามตั้มพอดีเลย
ผมต้องรอใช่ป่ะครับโอเค
อ่ะ เปิดโอกาสให้พี่ตั้มแล้วค่ะ
เออตั้ม
อ่ะ
ถึงตั้มแล้ว
ครับ
ต้องถามครับ
ครับ
เออกี่โมงแล้ว
อ๋อถามถามนาฬิกาเรื่องนาฬิกา
จะได้จะได้เข้าเวลาถามพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สี่ดอกกันนะเนี้ยสี่ดอกนะ
สี่ดอกแล้วที่สำคัญ
พี่เล่นเองนะ
แป๊กทุกดอกเลย ตั้มตั้ม
ครับ
วินาทีที่เขาประกาศว่าผู้ชนะคือเราอ่ะเฮ้ยตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ
อืม
และผู้ชนะได้แก่ อ้นก่อน
ตั้ม
ใช่ไม่ใช่
ตั้ม
ตั้ม
ตั้มวราวุธครับผม
เย้
โอ้ย มันมันย้อนไปถึงวันแรกมันย้อนไปถึงวันที่เราแบบเฮ้ยเราเรากว่าจะผ่านมาตรงนี้แล้วมันก็เห็น
อืม
ค่ะ
หน้าพ่อแม่
ครับ
เรามองไปที่พ่อแม่ก่อนเลยครับแล้วเหมือนว่าเราทำได้แล้วอะทำให้พ่อแม่ภูมิใจแล้วเราก็มองไปที่สแตนของเรา
อืม
ที่แบบเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ
ครับ
มาเชียร์ค่ะ
มาเชียร์อะไรเงี้ยแล้วเสียงกรี๊ดมันก็ดังมากตอนนั้นรู้สึกว่าชา
โอ้
ชาแล้วแบบเออ
ใช่ใช่
อืม
มันมัน
อ๋อนี่ไง
มันเป็นจริงแล้วเหรอเนี่ย
พวกเราก็ไปใช่ปะ
อืมใช่เรา
กรี๊ดอยู่ข้าง
แล้วก็
ไป
เวทีอ่ะ
น้ำตามันไหลมาแบบ
ครับ
เอ็นดูมาก
อันนี้รุ่นพี่ที่อยู่ข้างๆเวที
ไหลมาแบบอัตโนมัติ
แล้วพวกเราอยู่ข้างเวทีก็แบบดีใจกับ
ครับ พอประกาศชื่อตั้มแบบ
อ๋อทุกคนตอนนั้น
ทำไมวะทำไมต้องเป็นตั้มอะไรเงี้ย
กันกับแก้มอยู่รออยู่รอดูอยู่ด้วย
อยู่ด้วย
ใช่
ด้วยโดมด้วย
ตอนนั้นรู้สึกยังไงนะรู้สึกยังไงนะ
ทำไมวะต้องเป็นตั้มทำไมมันไม่เป็นอีกคนนึงอะไรเงี้ย เนี่ย
เนี่ย
ขอโทษครับ
เนี่ย
ขอโทษขอโทษ
ไปสลับที่ไปได้ไหม พิธีกร เออ
ผมไม่เล่นอะไรก็
ก็รู้สึกชาๆรู้สึก
เดี๋ยว
ครับ
ดีใจรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันมันมันเป็นมันเกิดขึ้นจริงเหรอเหตุการณ์วันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับผม
อืมงั้นขอถามพี่ตั้มต่อเลยว่า
ครับ
ครับ
ทำไมถึงเลือกเข้ามาประกวดเวทีเดอะสตาร์
เพราะว่าเป็นเวทีที่เราดูตั้งแต่เด็กๆด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเวทีนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เวทีนี้ขลัง
ค่ะ อืม
อืม
เหมือนแบบว่า
จริง
จริง
คือเราเห็นอยู่ตลอดเวลาว่า
เราเห็นรุ่นพี่มาเนาะ
ใช่คือเดอะสตาร์เนี่ยพอทุกคนจบออกมามีมีผลงานที่แบบจับต้องได้เห็นจริงๆตอนนั้นโอ้พี่บี้พี่แก้มพี่กันแต่ละคนคือแบบเออเขาเขาเดินอยู่บนเส้นทางของวงการในวงการบันเทิงอย่างเงี้ยมีผลงานออกมาให้เราได้ชื่นชมตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็เห็นการพัฒนาว่าคนที่เป็นเดอะสตาร์เขาไม่ได้หยุดอยู่กับที่เขามีผลงานพัฒนาออกมาให้เราได้เห็นตลอดเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากมาอยู่ที่นี่จังเลยเราอยากมาอยู่บ้านหลังนี้อยาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
คือเป็นคนชอบร้องเพลงแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะไปเวทีอื่นนะ
อืม
อืม
ถ้าไม่ได้เดอะสตาร์ก็จะไม่ไปที่ไหน
อ
เออคิดดู
ืม
เนี่ยนั่นครั้งแรกมาตั้มมาถึงมา
มาครั้งแรกครับ
สุดยอ
สมัคร
โอ้โห
ด ปรบมือให้ตั้มค่ะ
ทีมตั้ม
ลี่ลี่ บางทีพวกเขาก็เดาทางยากเหมือนกันนะ
คือจะลุกก็ลุกอ่ะ
เราไม่รู้จะจับทางไหนดี
เออใช่
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ลุกเลยไวเลต
อ่ะ
ผมก็ผมก็เดาจังหวะทางมุกคุณก็ไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อลูกใส่ไวเลสเหรอ ถูกต้องเหมือนกัน
คุณเป็นจังหวะยกอะครับเป็นจังหวะ
เคมีเราไปกันได้เดี๋ยวตอนนี้กำลังผสมอยู่
ได้ได้
อืม
ใช่ใช่ใช่
อะไรอะไรอะ
อะไรต่อเนี่ย
อะไรอะอะไรอะ
พี่เหมือนพี่เหวออะ
อะไรนะ
เหมือนพี่เหวออะ
อยู่กับซุปเปอร์สตาร์ทั้งสี่คนมันก็ต้องเบอร์เป็นธรรมดา
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เฮ้ย
เมื่อกี้คน
ดูเนี่ยดูน้องลี่เป็นตัวอย่างครับ
เมื่อกี้เดี๋ยวนะบอกเลย
นี่นี่มือสั่น
อะไรนะ
แค่เขานั่งนิ่งๆเนี่ยเขาก็เอ้ยให้มีความน่ารักสดใสออกมา
ใช่
ครับตอนนี้ก็มีเดอะสตาร์สิบสองเกิดขึ้นแล้ว ก็อยากให้ทุกคนมา
อ่ะ ขอบคุณมากตั้ม
ครับผม
เดอะสตาร์สิบสองกำลังจะเกิดขึ้นใช่ครับ
ครับ
เป็นยังไงคะ
ที่สำคัญที่สุดผมเห็นเลยในลิฟต์นี่แปะเลยเขียนว่าเปลี่ยน
อ่
ใช่
ใน
า
เนี่ยที่เสื้อเราเนี่ย
โซเชียลเน็ตเวิร์กอ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตัวอย่างนี้
ไหนวะเปลี่ยน
อืม
ไม่มีไม่มี
ไหนเปลี่ยนวะ
ไม่มีเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน
อ้าว
ไม่มีเปลี่ยนเสื้อ
โอ้ยนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันคนเนี้ย
เราจะบอกโลโก้สีสดดี
อ่า
อ๋อ
นี่คุณกำลังพูดถึงคนออกแบบโลโก้นะครับ
เดี๋ยวกลับเข้ามาเปลี่ยนก่อนดีกว่านะฮะ
ครับ เปลี่ยนแล้วตอนนี้
เปลี่ยนคืออะไรอ่ะตั้มคืออะไรเปลี่ยนอธิบาย
เปลี่ยนอะไรยังไงคะ
หนึ่งเลยคืออันดับแรกเลยคือรูปแบบการสมัคร
หน่อย
อ่ะ
นะครับผมรูปแบบการสมัครคือตอนนี้เนี่ยก็จะมีรับสมัครที่กรุงเทพที่เดียว
อืม
ค่ะ
นะครับผมก็จะมี
ที่ตึกแกรมมี่นี่แหละที่เดียว
ที่ที่ตึกแกรมมี่ที่เดียว
อืม
โอ
ครับผม้
ก็คือวันที่สิบสอง สิบสามนะครับผมแล้วก็สิบเก้า
สิบเก้ายี่สิบ
ยี่สิบ
เสาร์นี้วันแรก
ค่ะ
ใช่ครับจะเริ่มกันแล้ว
ใช่ครับ
โอ้
ช่องทาง
คือคือลำพังปีที่ผ่านๆมาเรากระจายไปตาม
เราจะไปตามภาคเหนือภาค
ใช่
อืมครับ
อ่า
อีสานภาคใต้อะไรเงี้ยปีนี้ไม่ไป
ครับ
ใช่ไม่ไปแล้ว
แล้ว
รวมที่ตึกแกรมมี่
คือที่นี่ที่เดียว
ที่ตึก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่กรุงเทพที่เดียวครับผม
ครับผม
และเพิ่มเป็นสี่วัน
อืม
เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ทั้งหมดสี่วันด้วยกัน
แต่ว่า คนต่างจังหวัดไม่ต้องเครียดว่าเอ้ยแล้วโหฉันไม่มีเวลาว่างไปไม่ต้อง
เออ
อ่า
กลัวตอนนี้เขามีเอ่อ
อีกหนึ่งช่องทาง
เอ่อรับสมัครอีกหนึ่งช่องทางคือทางออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต
อ๋
ใช
อัด
่
อ
คลิปมาเลยครับผมความยาวไม่เกินสามนาทีครับ
อัดคลิป
ค่ะ
ถูกต้อง
ร้องเพลงสดๆไม่ต้องมีดนตรีแล้ว
ฮะ
อืม
ก็โชว์ความสามารถพิเศษสมมติเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์ก็ได้
ครับ
ครับ
ค่ะ
เล่นดนตรีก็ได้หรือว่าแบบ
อืม
acting ก็ได้
อ่า
อืม
นะครับแล้วก็ส่งคลิปมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน เอช ดี ดอท เน็ต
อ๋
โอ
นะครับ
อ
้
คือมีหลายช่องทางเลยคราวนี้ออนไลน์ก็ได้เดินมาเองก็ได้
ใช่
ใช
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
่
ทีนี้น้องๆที่ดูอยู่เนี่ยเขาถามว่าเอ๊ะแล้ว <coughs> ถ้าเดินมาที่ตึกแกรมมี่เลยอ่ะ
ค่ะ
ต้องเตรียมตัวยังไงอ่ะ
อืม
โดมครับ
มีคำแนะนำ
อ๋อ
มีวิธีแนะนำไหม
ไหมฮะ
ก็จริงๆก็คือเตรียมร่างกายเตรียมหลักฐานมาให้พร้อมหลัก
คะ
อืม
ฐานนะก็มีรูปถ่ายขนาดโปสการ์ดสี่คูณหกนิ้วนะครับแล้ว
ค่ะ
อ่ะ
ก็
อืม
บัตรประชาชนตัวจริงครับผมแล้วก็เตรียมร่างกายเตรียมเสียงเตรียมเพลงมาให้พร้อมเจอกันในวันออดิชั่นเลยครับผม
ค่ะ
อื
นี่
โอ
ม้ นะฮะ
พักผ่อนให้เพียงพอเนาะสำคัญมาก
จริง
ครับอืม
และย้ำอีกนิดนึงสำหรับคนที่จะส่งคลิปมานะครับผมตั้งแต่สิบสองตั้งแต่สิบสองถึงวันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
คือระยะเวลาสามารถ
อ๋อ
ระยะเวลายาว
ส่งได้ถึงสิ้นปีเลย
ถึงสิ้นปี
ครับ
แล้วก็ใช้กล้องที่ปกตินะฮะไม่ต้องเอา
ครับผม
อืม
กล้องฟุ้งฟิ้งมานะคือแบบบางที่แบบตัวจริงเฮ้ยทำไมผิวไม่เหมือนใน
ใช อ่
อืม
ในกล้องที่
า
ค่ะ
ส่งมาอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
นะครับผม
แล้วอย่างนี้เห็นมีเรื่องช่วงอายุด้วยขยายขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เป็น
ใช่ครับ
ครับ
สิบสิบห้าถึงสามสิบปี
อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
นี่ทำการบ้านมาน่ารักมากนะครับนี่ทำการบ้านบ้างปะเนี่ยคุณนะฮะ
เลยค่ะ ใช่
กันกันเราก็ไม่ใช่เล่นๆนะเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าไปเล่นกับนางเยอะ
ใช่ไหม
ขยายครับผม
อืม
เออ
ขยายช่วงอายุขึ้น
ถูกต้องเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะ
ค่ะ
สิบห้าถึงสามสิบ
สิบห้าถึงสามสิบ
อ๋อครับผม
สนใจไหมฮะ
เออ
พี่อุ่นเกินแล้วค่ะ
เฮ้ยรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ยังไม่เกิน ยังพอได้ร้องเพลงไม่ค่อยได้ทุกวันนี้หายใจยังคล่อมจังหวะอยู่เลย
อ๋อ
โอ้ย
โอ้ โห
รายการนี้แอร์ดังหรืออะไรครับผม
โอ้โห
เงียบกิ๊บเลย
เออ
ไม่แต่อุนยังโอเคผมผมผมสวยไม่ว่ากัน
อะไรนะ
ผมสวย
อ๋อเขาเรียกว่า
ชอบที่พยายามชอบที่พี่แก้มพยายามลากข้อดีของพี่ออกมา
ถูกต้อง
แสดงว่าพี่อุ่นยังมีข้อดีอยู่
อ่าถือว่าพี่ถือเป็นคำชมแล้วกันนะตั้มนะ
ครับ
เหมือนเหยียบซ้ำยังไงไม่รู้
ครับผม
อ่ะ การการพี่เอางี้ดีกว่าสมมุติว่าน้องลี่เนี่ยอยากจะมาประกวดเลย
เอาอีกแล้ว ค่ะ
สิบเก้า ยี่สิบเนี่ยอยากมาตึกแกรมมี่เลย
ครับ
อืม
แนะนำแล้วก็
อ่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจอะไรก็ได้เป็นรีบเป็นตัวแทน
นี่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
รีบเป็นตัวแทนคนทั้งประเทศ
พี่บอกว่าน้องลี่ครับ
ค่ะ
มองตาพี่
มองตาพี่นะ
อืม
พี่จะบอกว่า สู้ๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
พยายาม เตรียมตัวให้พร้อมนะครับมั่นใจกับตัวเองให้มากๆนะครับผมเรื่องของการที่เราแบบบางทีเรากดดันตัวเองมันไปคาดหวังว่าเฮ้ยจะต้องเข้ารอบต่อไปหรือว่าจะต้องเข้ารอบลึกแค่ไหนอย่าไปกดดัน
ค่ะ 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 อืม
คือถ้ามันจะเข้ามันจะเข้าเองแต่ว่าขอให้ตัวเองเนี่ยพยายามเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุด
ครับ ครับ
นะครับพยายามเอาเสน่ห์ที่เรามีเนี่ยให้กรรมการได้เห็นว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีดีตรงไหนเราร้องเพลงช้าเพราะหรือว่าเราเต้นเก่งก็พยายาม
ค่ะ ค่ะ
present ออกมาให้เขาได้เห็น นะครับแล้วก็เต็มที่กับวันนั้นเลย
ครับ กันฮะ
อ่าลองให้ลี่ร้องดิ
น้องลี่เนี่ย
ลองดูลองดู
เมื่อสักครู่เนี่ยหูดับตั้งแต่ลี่ครับแล้ว ตัวสั่นไปหมดแล้ว
ครับ
ทำไมไปรู้เขาอะ
พี่แก้มพี่แก้มอย่าไปถามสิ เนี่ยพอถามแล้วไง
เวอร์
เงือกเงี้ยเงือกเงือกเงี้ย
เออ
พี่เขารู้
โฟกัสตรงนี้
อะไรนะ
อ๋อเห็นตั้งใจดูโฟกัสอยู่
ผมสัญญาว่าผมจะดูสี่โพธิ์ดำเยอะๆผมจะได้ตามทัน
เออ
ไม่ไม่ไม่
นี่ขนาดพี่ดูยัง
อะไรนะ
เข้าใจความรู้สึกความรู้สึก
ตามไม่ทันเลยพี่โอ๊ย
อ่า
เออใช่ใช่ใช่นะฮะ
ค่ะ
อ่า
ผมบอกเลยว่านะครับเดอะสตาร์ทั้งสี่ท่านเนี่ยแน่นอน เหมือนเดอะสตาร์เหมือนประตู
เออ
เปิดเข้ามาแล้วทั้งทั้งสี่ท่านเนี่ยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า เราเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงได้ที่สำคัญมีคุณภาพคับแก้วด้วย
ใช่แล้ว
ขอบคุณมากครับ
เป็นนักแสดงที่ดีมาก
ขอบคุณครับ
อืม
ๆละครเวทีแก้มเล่นดีมากเราเคยไปดูอยู่
จริงเหรอเรื่องอะไร
เรื่องอะไรครับสี่แผ่นดิน
เนี่ย
<laughs> ดูหน้า
รักจับใจ
โอ้
เออ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุณทำท่าเหมือนน้ำท่วมปากมากเลย
โธ่ เฮ้ยกันเขาเกลียดอะไรเราหรือเปล่าวะเนี่ย
เออเธอน่าสงสารแล้วอ่ะ
ผมดูผมดูจริง
เอ้ยขอบคุณมาก
เออ
ๆโดมเฮ้ย
ค่ะ อุ้ย
โอ้โหพี่รอโฆษณาก่อนไหมย่าหรือว่า
เอา พี่
เอออ๋อนี่
อะไร
อ๋อถ่ายอยู่โทษโทษ
พี่ใจร้อนเลย
กัน
รอเบรก
อ่ะ
กัน
ก่อนรอเบรก
ครับ
เราไม่ใช่เล่นๆจริงๆอะไรนะ
เธอไม่รู้จักซะแล้ว
เออ
เออ
เดี๋ยวส่งรูปให้นะ
อย่าให้ใครรู้บอก
ค่ะ
เอาส่งส่งผ่าน
เลย
อะไรมีส่งรูปไม่ด้วยส่งทางไหนอะ
อะไรอ่ะ ส่งรูปผ่านอะไรอ่ะ
ไลน์
เอาเสียงเอาเสียงไลน์
ทุกคนค่ะไม่เขินมาก
ครับผม อ่ะ
เออสงสารน้องไปไปไปนั่งที่เดิมเถอะไป
ทุกคนเก่งมากขอบคุณอะไรอะไรเนี่ย
แซวเล่น แซวเล่น
อ่ะ
โอเค
ยังพอมีเวลาไหมฮะ
ฮะ
ยังมีเวลาใช่ไหม
ยังพอมียังพอมีเวลาอยู่
ชมโดมต่อทุกทุกครั้งเปิดเพลงโดมเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ยพี่ไม่เอาดิผมเอาฉากเอาฉาก
อะไร
เฮ้ยฉากสวยดีว่ะ
เขาให้ชมน้องก่อนการการพอ
ทุกทุกครั้งที่ดูดูดูโดมร้องเพลงเนี่ยเหมือนมีมนต์สะกดอะไรบางอย่าง
โอ
ที่ต้องฟังให้จบที่ต้องแบบเฮ้ยเพลงนี้เพลงใครอ่ะแล้วทุก
้ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครั้งตอบว่าโดมนี่รู้สึกดีมากๆ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่
เพลงอะไรครับเพลงโดมเพลง
ขอบคุณมากๆครับผม
ยังยัง
โดมเพลงอะไร
อ่ะ
ยัง
มาถึงช่วงท้ายรายการของเรา
ยังเหลืออีกหนึ่งคนเหลืออีกหนึ่งคน
เดี๋ยวนี่อีกตัวนึง
เฉยเลย
เดี๋ยวนี่อีกตัวหนึ่ง
เหลืออีกหนึ่งคน
ตั้ม
ครับ
เราเป็นพิธีกรเก่ง
ครับ
พี่ดูตลอดเลย
ครับ
รายการ
รายการรายการ
เขาเป็นพิธีกรภาคสนามของเดอะสตา
รายการ
อ๋
ร์
โอ้
อ
ยเขาติดตาม
ผมดูอยู่ตลอด
เปิดเมื่อกี้เปิด Google ก่อนทำงานปะ
คุณพูดอะไรให้เกียรติเขา
อะไรนะ
เปิด Google ก่อนเฮ้ยตั้มเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ด้วย
โอ้ยเพิ่งเช็คเมื่อกี้ที่โทรศัพท์ไงเด้งขึ้นมาตั้มตั้มอยู่เป็นพิธีกรภาคสนามนะเออ
เมื่อกี้ โทรศัพท์ไม่ปิดเสียงด้วยของของคุณปะ
แฟนคลับโทรมา
มีโอ้ยคุณมีแฟนคลับด้วยเหรอ
แฟนคลับเราอะแหละ
อ่ะขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลฮัลโหล อะไรนะ
ปกติเป็นงี้ปะ
เป็นอย่างนี้ค่ะ
จริงเหรออ๋อช็อตช็อตเหรอช็อตช็อต
ขึ้นมาสี่จุดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อหุ้นเหรอ
อีสุกอีใสที่หลังหลาน
พี่อุ่นเอ้ย
เนี่ย
เฮ้ยไปเฮ้ยกลับบ้านเถอะ
เฮ้ยอะไรนะ
ฮะ
ฮะเอาผู้หญิงเข้าบ้านอีกแล้วเหรอ
สั่น ปากสั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไงเอาชู้เข้าบ้านตลอดเลยเราอะ
เฮ้ยไม่ได้แล้วอ่ะผิดแล้วอ่ะ
ทำอย่างนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่เรื่องนะเฮ้ย
พี่อุ่นพี่อุ่นพี่แกล้งไปแล้วนะ
อ้าว
เออ
เดอะสตาร์จะไปหมดแล้วนะพี่อุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ยไปไม่เป็นแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวแก้ม
อันนี้ไปไม่เป็นจริงๆอะเนี่ยพี่อุ่นอะ
นั่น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 ดี
ยัง
ไม่ใช่กัน นั่งก่อนนั่งก่อน
ยัง
นั่งก่อนนั่งก่อนพี่แก้มพี่แก้มคะกลับมาก่อน
นั่งก่อน คือมัน
ได้
ยัง
เป็นมุก
โปรดกลับมาก่อน
มันเป็นมุกว่าแฟนเรามีชู้
ได้ได้ได้
อ่า
อ๋อต้องต้องตอบไงต้องถามว่า
แล้วถามมันว่า เฮ้ยแฟนเหรอ
แฟนเหรอ
อ๋อกันแฟนโทรมา
เฮ้ยพี่ขอกีตาร์หน่อย
เอาเป็นว่าทำงานร่วมกันมาเกือบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมฮะ
ปียังไม่เข้าใจเหมือนกัน
ผมเปลี่ยนคำขอบคุณเป็นคำขอโทษก็แล้วกัน
พี่ตรงนี้
เราล้อเล่น
อะไรนะ
พิธีกรผมถึงไหนแล้วตอนนี้
ผมจะพูด
เฮ้ยเรา
งาน
เกี่ยวกับ
เป็นพิธีกรเก่งจริง
พิธีกร งานพิธีกรพี่
ไง
ๆได้ดูตลอดตั้ม
ตั้ม
ใช่
พูดเก่งแล้วก็
ใช่
รายการแซบวงแซบวัน
ถูกต้อง
เสน่ห์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ความความความแบบยิ้มเก่งเอออยู่บนเวทีเขาเฉิดฉายตลอด
entertain
ก็ตอนนี้เนี่ย
ใช่ศึกษาเขาศึกษาเขาดิ
ตอนนี้โปรดิวเซอร์แฟนจ๋าเขาติดต่อผมมาแล้วว่าเอออยากให้มาแทน
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะขาด
ครับผมอยากให้มาแทนอะไรเงี้ยผมก็
เอาแทนพี่พิธีกรผู้ชาย
ขาด
เออผมก็เอ๊ะก็คิดคิดอยู่ครับ
ผมยาวๆเริ่มแบบ มึนๆแล้วค่ะพี่แก้มใช่
ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเตรียมใบเซ็นลาออกให้ผมได้เลยฮะ
ใช่
เอ็นดูไปแกล้งเขาพอแล้ว
เออไม่แกล้งไม่แกล้งนี่แซวเล่น
ใช่
ถาม
กัน
ใจเล่นครับ
ถามพี่ตั้มก่อนดีกว่าตอนนี้มีรายการอยู่กี่รายการ
เก่งทุกคน เอายังถามเขาต่ออีกแล้วเนี่ย
อ่ะ
ถามก่อน
อ่าโอเค
ถามถามถาม
ตอนนี้มีสองรายการครับผมมีรายการแซบวันนะครับผมแล้วก็มีรายการสี่โพธิ์ดำที่ทำด้วยกันทั้งสี่
ค่ะ อืม
ใช
คน
อ
ครั่บ
นี้ครับ
ืม
ฝากผลงานกันนิดนึงเลยดีกว่าเริ่ม
ยอดมากๆค่ะ
ครับ
จากแก้มเลย
ค่ะฝากรายการสีโพธิ์ดำด้วยนะคะทุกคืนวันพุธนะคะต้องบอก
ใช่ครับ
บอกได้ใช่ไหมบอกได้
บอกบอก
วันพุธสี่ทุ่มยี่สิบฮะ
ค่ะทางช่องวันใช
ใช่
่
นะครับผม
จริงๆสี่โพธิ์ดำคนดูทั้งประเทศแล้วฝากสี่โพธิ์ดำโปรโมทรายการแฟนจ๋าด้วยดีกว่า
ครับผมก็ฝากรายการแฟนจ๋านะฮะนะครับแฟนจ๋าน้องปีมาแล้วจ้ะ
สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่ง
อยู่นี่
นะครับ
สี่โมงครึ่ง
แล้วนะ
สี่โมงครึ่งนะครับ
ครับ
ทางช่องแฟนมิวสิก
ผมทางช่องแฟนมิวสิกพูดพูดเองไหมล่ะ
พี่ไม่พูดเองอ่ะ เออ
นะครับผมก็ฝากรายการนี้นะฮะเอาใจช่วยพิธีกรทั้งคู่ว่าจะมีอนาคตไปอีกนานแค่ไหนนะฮะ
เราว่าเราว่าน้องลี่
อะไรนะ
โดยเฉพาพาะผู้ชายคือน้องลี่เนี่ยคือพี่สบายใจแล้ว
ดีละ
อ่าอ่า
นี่เดี๋ยวได้ไลน์คุยกันปรึกษากันนะเรื่องของการทำงานต่างๆนะครับส่วนผู้ชายนี่ผมก็ปวดหัวกับเขาเหลือเกินครับผมว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้พี่มีอนาคตที่สดใสแล้วกัน
นี่ถ้านี่ถ้าไม่ติดว่าเป็นแขกรับเชิญจะเรียกว่า
ฮัลโหลชู้เหรอเอ้ยไอ้ชู้
ไอ้อะไรนะ เดี๋ยว
เนี่ยขโมยมุก
กัน
เนี่ย
เรานี่มันร้ายจริงๆ
เออ
เอากันฝากผลงานนิดนึง
ครับผมก็ฝากผลงานครับตอนนี้ก็มีรายการสีโพธิ์ดำนะฮะสี่คน
ฮะ
ค่ะ
แล้วก็ซิงเกิลใหม่กำลังทำอยู่อีกไม่นานเกินรอได้ฟัง
ครับ
อ๋อมีคอนเสิร์ตด้วย
แน่นอน อ่ะคอนเสิร์ตกับกับพี่แก้ม
อ่า
อืม
Stage Fighter
เซตไฟเตอร์มีผมพี่แก้มมีพี่
พี่คิมพี่เบน
พี่คิมพี่เบนพี่ป๊อป
แล้วก็พี่ป๊อปพี่แอมเสาวลักษณ์
ค่ะ
พี่แอมเสาวลักษณ์
อุ้ย
ค่ะ
วันที่
วัน
คุณภาพ
หกเจ็ด
ที่หกเจ็ดกุมภา
คับแก้วนะน่ะ
ปีหน้า
ใช่ซื้อตั๋วไปดูได้นะ
โอ้แค่ ครับแค่พี่ป๊อปคนเดียวก็คับมากแล้ว
มีตั๋วเหลือไหมพี่แก้ม ตั๋วเหลือไหม
อ๋อพี่ป๊อปคนเดียวขับมากอ๋อตัวใหญ่
ตอนนี้มีอยู่ซื้อได้
ใช่
อ๋อ
ซื้อได้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ครับผม
เออ
นี่เขา
พี่
โดม
เป็นคนเป็นคน
โดม
ฝากผลงานนิดนึง
จังหวะช็อตนะจังหวะแบบ
เป็นจังหวะช็อต
ไม่รู้จังหวะอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้จะแก้ปมยังไงให้มัน
อันนี้เป็นคำชมใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่จงดีใจว่า
ครับ
ไม่ค่อยมีแบบพี่หายาก
ถูกต้องเฮ้ยคนพูดเยอะเลย
เออใช่ใช่
เพราะว่าสูญพันธุ์ไปหมดเลย
ใช่
อันนี้เขาอ้ำเราใช่ไหมวะเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจในตัวพี่หรอกเพราะพี่ออกจากบ้านก็แปลกใจตัวเองเหมือนกัน
ครับผม
ให้พี่โดมฝากผลงาน
ยัง
โดมฝากผลงานนิดนึง
ดีกว่า
ก็นอกจากรายการสีโพธิ์ดำก็มีละครนะครับกำลังถ่ายทำอยู่
ยังอีกยัง
ค่ะ
ครับเรื่องเงาอโศกครับปีหน้าได้ดูแน่นอนครับ
ครับ
เล่นเป็น
เล่นเป็นเงาครับผม
แฮ่
เนี่ยดูจังหวะเขาดิ
โอ้โห
เนี่ยเห็นปะ
จังหวะการรับส่งอ่ะ
มันจะเป็นหัวมันต้องไวนิดนึง
ไม่ใช่คุณเล่นเองตบเองคนเดียวอ่ะ
ประธาน
แล้วก็เงียบเองคนเดียวไม่ได้ครับ
เออไม่ได้ไม่ได้
การ
เนี่
พี่อุ่น
การ
ยต้องฝึกให้ลี่ปูให้อ่ะสมมติเล่นมุกชูมาเมื่อกี้สิแล้วลี่ปูให้
ใช่ใช่
อ่ะ
อ่ะสมมุติสมมุติ
เฮ้ยฮัลโหล นี่เอาชูเข้าบ้านแล้วเหรอ
ชูพี่อุ่นเหรอ
เฮ้ยกันแฟนโทรมา
ไอ้พี่แก้มขำว่ะ
ฮัลโหลครับ อ๋อชู
คำต้อง
อ๋อชูครับอ๋อชูผมอ่ะ
ถ้าช่างมันเถอะกันปล่อยมันผ่านไปมั่งก็ได้
คำต้อง คำต้องกล้าเล่นอ่ะ
ใช่
แก
พูดไงดีวะคือ
ไม่เดี๋ยวนะหนูขอพูดนิดนึงจังหวะ จังหวะช็อตของหน้าสงสารมากเลยอ่ะคือ
เอ้าท้ายสุดแล้วท้ายสุดแล้วเดี๋ยวเวลาไม่พอ
หายแล้วจริงๆอ่ะ
ครับ
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทนฝากเดอะสตาร์
ฝากเดอะสตาร์สิบสอง
ค่ะ
สิบสองหน่อย
ช่วยกันครับเดอะสตาร์สิบสองครับผมก็
มา
ด้วยกัน
รับสมัคร
ผลงานตั้มอะผลงานตั้ม
พูดแล้วพูดแล้ว
โอเคพูดไปแล้ว
พูดแล้ว
รายการ
เอาเป็นว่าฝากหนึ่งสามสองฮะ
เดอะสตาร์สิบสองแล้วกันนะครับผมรับสมัครวันเสาร์นี้วันแรกนะครับผมที่ตึก
อืม
ค่ะ
แกรมมี่แล้วก็จะมีวันที่สิบสอง
สิบ
สิบสาม
อืม
สามสิบเก้ายี่สิบ
สิบเก้ายี่สิบนะครับผมที่ตึกแกรมมี่เท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็มาสมัครกันเยอะแล้วกันนะครับผมแล้วก็สมัคร
ครับผมหรือว่าจะไปทางออนไลน์ก็ได้อย่างที่เราบอกไปครับผมส่งคลิปของคุณนะครับสาม
อ่า
ค่ะ
นาทีแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ร้องเพลงเต้นอะไรก็ได้นะครับผมแล้วส่งมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัน เอช ดี ดอท เน็ต ครับผม
ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบสองถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ตั้งแต่ ครับ
อืม
ครับผมวันนี้บอกเลยว่าทั้งสี่คนเราติดตามผลงานในใน่ทีวี
ใช
ขอบคุณ
เห็น
ค่ะ
มากครับ
ในทีวีแล้วโดดเด่นมากๆ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมาเจอตัวจริงแล้วโอ้โห
เป็นไง
โดดเด่น
ยอดเยี่ยม
ขอบคุณมากอะไร
ยอดเยี่ยม
ใช่ยอดเยี่ยม
ที่ทะลึ่งตึงตังไปขอโทษด้วยนะครับผม
ยอดเยี่ยมจริง
ไม่เป็นไรเราไม่ถือ
ครับสนุกสนุกนะ
นะฮะแต่เราเริ่มเกลียดกันจริงแล้ว
ๆไม่เกลียดเกลียดไม่ได้ค่ะพี่
พูดเล่น
ไม่เป็นไร
ชมนิดนึงเลยเราหล่อมาก
โอน
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
อันนี้ชมแต่เรื่องจริงเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมากหล่อเหมือนกันหล่อเหมือนกัน
แต่ยังไงยังไงพี่ฝากอนาคตของพิธีกรสาวพี่ด้วย
เอ้ ย
ได้เดี๋ยวส่งรูปให้นะครับ
อนาคตอนาคตร่วมกัน
ทางไหนอ่ะ
ทางไหนเอา
เหรอ
อ่าอะไรนะ
ทางไหนเอาทางไหน
เอาทางไหนคืออะไร
ช่างเถอะ
พี่แก้มพี่
แล้วแต่เขาเลย
ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
แก้มอย่าไปถามทางนู้นเยอะดิ
ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน
นี่นิ่งๆไป
พี่ผมว่าพี่อ่านข่าวพวกแบบข่าวแบบสังคมดีกว่า
อะไรนะ ครับ
คนฟังเยอะเชื่อผมดิ
อ๋อไปอ่านแล้วข่าวสังคมเพิ่งไล่มาอ่านที่เนี่ยแหละ
คือ
คนละคนละทางอย่างเงี้ย
ทำไมหน้าตาเธอน่าสงสารขนาดนี้
เดอะสตาร์สิบสอง
เอ็นดูอ่ะ
หมดแล้วอนาคตพิธีกรสะสมมาสองปีตายเพราะเดอะสตาร์สี่คนเนี่ยแหละ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆนะฮะมีโอกาสเชิญมาใหม่รายการแฟนจ๋านะ
ขอบคุณมากครับผม
ได้เลย
ได้ครับ
ได้ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณทุกคนด้วย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะผมถึงจะมา
ขอบคุณค่ะ
ใช่เพราะผมเลย
ขอบคุณมากครับผม
นะ
สนุกมาก
อ้าวนี่เราออกตรงไหนดีล่ะเนี่ย ช่วงหน้าเดี๋ยวยังสนุกกันนะฮะกับรายการแฟนจ๋าสักครู่เดียวแล้วกลับมา
ไปไม่ถูก ค่ะ ค่ะ
สนุกสนุกกับอะไร
อะไรนะ
สนุกกับอะไร
แฟนจ๋า